สวัสดีครับ พบกับ Set-thong ครับ ในคลิปนี้ผมนำคาถาอำนาจบารมี มาฝากทุกๆท่านกันนะครับ คาถาอำนาจบารมีนี้ กลุ่มหลักของคาถาเนี่ยผมได้มาจากคุณตาผม คุณตาผมตามที่เคยกล่าวไว้ว่าท่านเป็นมัคคทายกวัด เป็น ผู้ที่นำสวดมนต์นำผู้เฒ่าผู้แก่ถือศีลแปดตอนเย็น หรือใครจะว่าเส้นผีขึ้นบ้านใหม่ ยกศาลพระภูมิก็จะมาให้คุณตาผมเป็นคนจัดการให้นะครับ ก็เรียกว่ามัคคทายกนะครับ ท่านให้คาถานี้ไว้ตั้งแต่ผมเป็น เด็กๆแล้วเริ่มทำงาน บอกว่าคาถานี้เนี่ยใช้เมื่อกรณีที่เราอยู่ท่ามกลางผู้คนนะครับ อยากให้ผู้คนยำเกรง อยากให้ผู้คนปฏิบัติตาม แล้วมองเราเป็นคนมีอำนาจ เป็นคนมีบารมี ก็ให้ใช้คาถาบทนี้ คาถาบทนี้ว่าอย่างไรบ้างก็ตามนี้นะครับ ตะมัตถังปกาเสนโตสัตถาอาหะ นะครับ ท่องตามนี้นะครับ ตะมัตถังปกาเสนโตสัตถาอาหะ เมื่อเราต้องการให้ผู้คนเห็นว่าเราเป็นคนมีอำนาจมีบารมีนะครับ ก็ท่องคาถาบทนี้ ผมก็ไปคิดหา ในในใน ข้อมูลต่างๆ หนังสือในอินเทอร์เน็ตว่ามันมีที่มาที่ไปอย่างไร ก็ไปเจอว่าคาถาบทนี้เนี่ยมีอาจารย์หลายๆท่านก็ไปแต่งเสริมเติมแต่งนะว่าเออเป็นของตนเองสร้างขึ้นมา อาจจะต้องใช้ คำบางคำใส่เพิ่มเข้าไป ยกตัวอย่างเช่นในบทนี้ คาถาอำนาจบารมีเหมือนกัน แต่เพิ่มคำว่าราชสีโหเข้าไปนะครับ ก็คือตมัตถังประการเสนโตราชสีโหสัทธาอาหะนะครับคำก็เป็นกลุ่มคำเดียวกัน แต่เพิ่มราชสีเข้าไป ก็คงจะมีความหมายว่าเออดูเหมือนเป็นเป็นราชสีที่มีอำนาจนะผู้ท่องผู้ใช้คาถาให้ผู้อื่นเห็นว่าเป็นคนเป็นราชสีมีอำนาจอะไรอย่างนั้นนะครับ ก็ก็เป็นประสงค์ของผู้ที่คิดค้นและเพิ่มเติมเข้าไปนะครับ ก็มีอีกนะครับ ตมัตถังปกาเสนโตสัทธาอาหะ อิมะอวิตะอุอะมิมะสะนะโมนะครับ ก็ไปพบ คาถาบทนี้ อยู่ในเน็ตก็ดูว่าเอ๊ะเป็นของใครนะครับ ก็ เพิ่มเติมในบท ข้างล่างต่อจากตมัตถังปกาเสนโตสัทธาอาหะ ก็คืออิมะอวิ ตะอุอะมิมะสะนะโมนะครับ ก็หาดูเอ๊ะเป็นของใครหนออาจารย์ท่านไหน ก็พอจะได้ทราบว่าเป็นของ หลวงพ่อกวย นะครับ หลวงพ่อกวยเป็นคาถาที่ใช้บูชาหลวงพ่อกวยนะครับ หลวงพ่อกวยท่านเป็นอดีตเจ้าวาดวัดโคสิตารามตำบลบางขุด อำเภอสวรรคบุรีจังหวัดชัยนาทนะครับเป็นคาถาที่ใครที่บูชาใครที่บูชาหลวงพ่อกวยก็จะใช้คาถาบทเนี้ย นะครับเป็นเป็นคาถาบูชาหลวงพ่อกวยนะครับ นอกจาก บทนี้แล้วเนี่ยก็ยังมีอีกหลายบทที่นำคำว่าตมัตถังปกาเสนโตไปใช้เป็นตัวหลักของคาถาแล้วก็เพิ่ม คำว่าราชสีห์คำว่าพยัคฆ์เข้าไปนะครับก็จะดูมีอำนาจมากขึ้นยกตัวอย่างเช่นตมัตถังปกาเสนโตตัวกูคือพญาพยัคโคสัทธาอาหะ พยัคโคจะวิริยะอิมังคาถามหะอิติฮัมหึมหึมสังเกตนะครับ มีคำว่าพยัคฆ์โผล่เข้าไปคาถาบทนี้เป็นคาถาพญาเสือมหาอำนาจใช้ภาวนากำกับเขี้ยวเสือ ของหลวงพ่อปานวัดบางนมโคสมุทรปราการ ใช้ใช้ในการภาวนากำกับเขี้ยวเสือเพราะว่าเขี้ยวเสือเนี่ยของหลวงพ่อปานเนี่ยโด่งดังมากศักดิ์สิทธิ์มากเขาก็จะใช้คาถาบทนี้เป็นคาถาที่กำกับ ในการใช้เขี้ยวเสือนะครับหลวงพ่อปานเป็นพระเกจิอาจารย์ที่โด่งดังมากนะครับอยู่ที่วัดบางนมโคจังหวัดสมุทรปราการทุกๆปีจะมีการแห่ แห่หลวงพ่อปานทางเรือโดยชาวทะเลนะครับแล้วแห่ทั้งทั้งทางเรือทั้งทางบกทั้งทางน้ำแหละครับโด่งดังมากนะครับ นี่ก็เป็นอีกบทหนึ่งนะครับณราชสีตมัตถังปกาเสนโตตัวนี้ตัวกูนี้หรือคือพญาราชสิงโหโทสุอกันตังนะครับ จะสังเกตว่านอกจากคำว่าตมัตถังปกาเสนโตแล้วก็มีคำว่าณราชสี ตัวกูนี้หรือคือพญาราชสีโหโทสุอกันตังนะครับก็เป็นบทหนึ่งที่ มีเพิ่มขึ้นมานะครับ เป็นคาถาหัวใจราชสีห์ของหลวงพ่อเดิมแห่งวัด วัดหนองโพนะครับหลวงพ่อเดิมแห่งวัดหนองโพนะครับแล้วนี่ก็เป็นอีกบทหนึ่งนะครับตมัตถังปกาเสนโตสัทธาอาหะ ไกรสอนราชสีหะวิยะอิมังคาถาอาหะ นะครับนอกเหนือจากคำว่าตมัตถังปกาเสนโตสัทธาอาหะก็มีคำว่าไกรสอนราชสีหะ วิยะอิมังคาถาอาหะ นะครับสำหรับคาถาบทนี้เป็นคาถาหัวใจราชสีห์ของหลวงพ่อจงวัดหน้าต่างนอกนะครับเป็นของหลวงพ่อจงวัดหน้าต่างนอกนะครับ แล้วก็มีอีกบทหนึ่งครับบทนี้นะครับยาวเลยนะครับตมัตถังปกาเสนโตตัวกูคือพญาราชสีโห สัทธาอาหะสัจจังวิหายะ มติสัจจะกวาทะเกตุง วาทาพิโลปิตะมะนัง อติอันทะภูตังปัญญาปทีปชลิโตชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเมชยมังคลานิ สังเกตนะครับ นอกเหนือจากคำว่าตมัตถังปกาเสนโตแล้ว มีคำว่าตัวกูคือพญาราชสีโห ก็คือความหมายคือเหมือนบอกว่าตัวกูพญาตัวกูคือพญาราชสีโห นะครับ เป็นคาถาที่มีการเพิ่มเติมขึ้นมาใช้เฉพาะนะครับ เป็นคาถามหาอำนาจหัวใจราชสีห์พระพุทธวิถีนายก หลวงปู่บุญวัดกลางบางแก้วนะครับ หลวงปู่บุญวัดกลางนางบางแก้วนะครับ เรียกว่าคาถามหาอำนาจหัวใจราชสีห์จะเห็นว่ามีเพิ่มเติมขึ้นมาหลายหลายบท แล้วแต่ครูบาอาจารย์แต่ละท่านจะนำไปใช้นะครับ อย่างที่ผมบอกไว้นะครับ การใช้คาถานะครับ การใช้คาถานั้นต้องมีศีล ต้องมีศรัทธา ต้องมีสมาธิในการใช้ ไม่ว่าจะเป็นคาถาอะไรของอาจารย์ท่านใดก็แล้วแต่นะครับ ถ้าเราจะใช้เราสามารถเลือกใช้ได้ แต่เราต้องมีศีล มีศรัทธา และมีสมาธิในการใช้ รวมทั้งผมบอกไว้เสมอว่าการใช้คาถานั้นเราจะต้องเป็นคนดี คนดีคือมีสุจริตธรรมที่ดีทั้งสาม คิดดีพูดดีทำดีนะครับ นับถือศีลห้า ไม่ฆ่าสัตว์นะครับ ไม่ ลักขโมย ไม่ประพฤติผิดในการไม่พูดเท็จ ไม่ดื่มเครื่องดองของเมานะครับ รวมทั้งมีความประพฤติตามหลักอริยธรรมที่ถูกต้องที่ดีงามนะครับ รวมๆแล้วจะเป็นที่เรียกว่าเป็นคนดีนะครับ คาถาที่ใช้จึงจะมีผลต่อตัวเรานะครับ ไม่ว่าจะเป็นคาถาบทไหนนะครับ ตะมัตถังประการเสนโตสัทธาอาหะ หรือคาถาบทไหนที่อาจารย์แต่ละท่านกำหนดขึ้นมาใช้นะครับ สามารถใช้ได้หมดเลยนะครับ ถ้าเราใช้ด้วยความตั้งใจจริงนะครับ มีศรัทธาจริง เชื่อมั่นจริง แล้วก็ใช้ด้วยระยะเวลาที่ยืนยาวนานพอนะครับ ไม่ใช่ใช้แล้วก็หวังจะได้ผลทันทีทันใด ไม่ใช่ ใช้ด้วยระยะเวลาที่นานพอ ขอบคุณครับที่รับชมครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ